ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นการแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนเลยก็สิ่งที่ ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็ทำการรับชมในคลิปนี้เลยด้วยกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มที่ในส่วนของล็อกอินโบนัสกันก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับรวมไปถึง แคมเปญใหม่ล่าสุดทุกคนก็คือ Carnival แคมเปญนะครับก็พรุ่งนี้นะครับ ครบรอบการแจกฟรีอีก ห้าสิบ ทองคนก็คือเป็นการล็อกอินวันที่ห้านะครับรับเพิ่มอีก ห้าสิบ ทองทุกคนเลยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการล็อกอินเข้าเกมคนต่อมานะครับเรามาดูทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะที่จะหายไปวันพรุ่งนี้นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับแต่ว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาถึงสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับ สำหรับแพ็คที่จะหมดอายุไปก็คือแพ็คของ Epic Italian League Attacker ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็จะไม่มีแล้วนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ที่จะเข้ามาคือแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Big Time เอ ซี Milan ทุกคนนำทัพโดยราฟาเอล เลอาครับทุกคนโทโมรินะครับและก็โอลิเวียชิรูนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับวันนี้ก็มาในรูปแบบของ Full Team เอ ซี Milan หรือว่า Big Time ของ เอ ซี Milan นะครับวันนี้ก็เจอกันแน่นอนพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับสำหรับแพ็คของ Big Time เอ ซี Milan นะครับแล้วก็มี เพิ่มเติมคือการแลกฟรีด้วย eFootball Point อีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือคนที่สุดท้ายมุมขวาล่างนะครับนั่นก็คือโจวิกตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับอันนี้ก็คือมาให้แลกฟรีด้วย eFootball Point หรือว่า ห้าพัน eFootball Point นี่นะครับ และแค่นั้นไม่พอคนยังมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งแพ็คนะครับก็คือแพ็คของทีมชาติทุกคนเป็น Epic National Team Guardian คนนำทัพโดยฟาบิโอคันนาวาโรนะครับ โค้ชมาเกเลเล่คนเลยก็มากอตคาฟูนะครับวันนี้ก็เจอกันแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึง นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีกแปดคนเช่นกันตามนี้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นสองแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็เล็งใครไว้บ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับหมดอายุไปหนึ่งแพ็คครับทุกคนแล้วก็เพิ่มเข้ามาใหม่สองแพ็คนะครับส่วนแพ็คที่เหลือที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับวันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆเลยเนี่ยนะครับวันนี้ก็ยังไม่หมดอายุสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะทุกคนและต่อมาคืออีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าอีเวนต์ที่เล่นกับ user นะครับก็คือมีสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับที่หมดอายุไปอีเวนต์แรกคืออีเวนต์ของทีม Play Fun อันนี้เลยนะครับก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยสำหรับวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับก็อย่าลืมรีบไปเคลียร์กันด้วยภายในคืนนี้นะครับ ต่อมาคืออีเวนต์ของอิตาเลียนคลับที่เป็นรูปภาพของนาโปลีนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันสำหรับวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็คือทั้งหมดสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับ และอีเวนต์ที่เล่นกับบอทก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์นะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของอิตาเลียนคลับที่เป็นรูปภาพของ เอ ซี มิลานอันนี้นะครับก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเลยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับก็คือมีเวลาแค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นนะครับที่ สำหรับการเคลียร์อีเวนต์พวกนี้นะครับ และต่อมาคือแคมเปญล่าสุดนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับก็มีการแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าล็อกอินเข้าเกมพรุ่งนี้นะครับก็คือรับฟรีเพิ่มเติมอีกห้าสิบทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินครบทุกวันนะครับ และในส่วนของ Daily Game นะครับวันนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ใครหลายคนรอคอยนะครับเพราะว่าเป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมถึงหนึ่งร้อยทองเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปซัดจุดโทษกันด้วยเลยกันนะครับก็ทุกคนอยู่แลบไหนกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครได้รับหนึ่งร้อยทองกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ